โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Driving Empire นะครับ มันเหมือนน่าจะเป็นอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ น่าจะเป็นตำรวจจับโจรหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เออแล้วก็รถที่ผมใช้ไล่ตำรวจเนี่ยคงไม่ใช่รถตำรวจแน่นอน เพราะว่าผมน่าจะเดาได้ไม่ยากเลยว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะใช้รถที่แบบแรงแน่นอน ก็รถตำรวจเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนผมคิดว่านะ ผมอาจจะพูดผิดๆขัดๆหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็คือคลิปแรกของผมนะครับ ผมก็ตื่นเต้นในการ cast เกมของผมนะครับผมไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเคโอ้โหอะไรเนี่ยแต่ง <laughs> แต่งตัว เข้ามาก็เจอแต่งตัวเลย อันนี้คือ สถานีตำรวจอันนี้น่าจะเป็นปล้นมั้ง อ่ะเดี๋ยวลองวาร์ปไปดูแล้วกัน ตรงนี้ เอามีชุดให้ด้วย ตำรวจมีอยู่สามคนโจรมีสองคนหรอ ทำไมโจรมีน้อยจัง เอ้ยผมได้ยินเสียงปล้นเมื่อกี้ผมจะใช้รถไอไอเอฟห้าเออ ลงเรียกถูกหรือเปล่าไป ต้องปล้นยังไงอ่ะ ปล้นไงอ่ะไอเหลืองเหลืองนั่นคืออะไรอ่ะ ผมว่าอ๋อเหลืองเหลืองหายผมว่าน่าจะใช่เหลืองเหลืองตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงอ๋อเหลืองเหลืองคือจุดปล้นตู้ เอ ที เอ็ม เลยได้กี่บาทอะ ได้สองพัน แล้วก็อ๋อเหมือนจะมีเวลาบอกด้วยว่าเออถ้าเวลาหมดน่าจะได้ตังค์เลยแต่อยากเกมแล้วก่อนเอาวันนี้มีหนึ่งตู้เจอเจ้าเอพอดีเลยกดเลย ไป ตรงนี้มีตรงนู้นมีอีกสองตู้ว่ะ หมื่นห้าแล้วผมได้หมื่นห้าแล้วแล้วก็มีสามดาว ไป ผมได้สองหมื่นสี่แล้วเออ ก็ตรงนี้ด้วยมาไว้หมดเลย เฮ้ยผมได้ยินเสียงแล้ว ผมได้ยินเสียงแล้ว นี่ไงมาแล้ว อุ้ยมีสองคัน มีสองคันมีสองคัน เป้าหมายผมอยากได้สักแสนหนึ่งอะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไป ไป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  ไปก่อนเลยแหละตรงไหนดีอะตรงนี้แล้วกัน อยู่ไหนอะ อยู่นี่โอเคโอ้โหอยู่โคตรไกลเลย หกหมื่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ชี้ขีดแดงแล้ว <laughs> จู๊ก่อนเลย โอ้เมื่อกี้เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว ผมนี่จู๊ก่อนเลยไป ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็ไม่กล้าว่ะ มีตรงไหนมั่งวะ อันนี้โจรอันนี้ตำรวจ <laughs> ตำรวจผ่านหน้าผมเว้ย ผมเอาตรงนี้ละกันนะ ไหนก็มาแล้ว ไป แปดหมื่นแล้ว ขอแสนเดียวพอ ครบแสนเดี๋ยวผมไปเป็นตำรวจเลย โอเคผมได้เก้าหมื่นแล้ว เก้าหมื่นแล้วเก้าหมื่นแล้วเก้าหมื่นแล้วเว้ย โอ้โหบินก็มา เฮ้ยผมได้ยินเสียงใกล้ๆเลยโอเคตอนนี้ผมได้หนึ่งแสนแล้ว นู่นไงไล่ <laughs> แต่เขาไม่สนใจผมว่ะโอ้ แต่ก็คงมาแหละ แถวจุดเกิดนี้แหละมันน่ากลัวสุดเลย เกิดนี้จุดเกิดมีหนึ่งคันเนี่ยนั่งไงผมวงแดงแล้วเรียบร้อย โอเคผมเหลือห้านาทีผมต้องซิ่งอย่างเดียวอ่ะ มันมีคนโดนจับแล้วหนึ่งคนใช่ปะ ไม่แน่ใจอะ ตอนนี้ผมมีอยู่แสนแสนสองเลย เหลืออีกสี่นาทีอ่ะ โอ้ผมเห็นแล้วผมสงสารตำรวจว่ะจริง เห็นไหมคือเขาใช้รถที่แบบยังไม่ค่อยแรงอ่ะแล้วแบบต้องวิ่งไล่จับไปมาเออเดี๋ยวผมไล่ครบเดี๋ยวผมไปเป็นตำรวจเลยเห็นแล้วสงสารเลยตำรวจก็มีอยู่เยอะนะทำไมมันวิ่งอยู่คันเดียวอ่ะสงสัยน่าจะขี้เกียจกันเลยรถแบบคงแรงมั้ง ที่เกิดไอ้คันนี้ก็ยังอยู่ มันก็ยังไม่ไปไหนโอ้มีคนโดนจับแล้ว ผมอยู่นี่ดิดูดิจะมาเปล่า เฮ้ย เรื่องมันมาเลยเมื่อกี้เออ อันนี้ผมต้องล่อให้เวลามันหมดอ่ะ เอ้ยมันไม่สนใจผม เฮ้ยคือผมมีเงินตั้งแสนสี่อ่ะมันไม่สนใจผมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไฟกระพริบเมื่อกี้เออ เหลือสามนาที เฮ้ยเฮ้ย เอา เอาเรียบร้อย โดนแล้ว เหลือแค่ผมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย มัวแต่ดูคนอื่นแต่ไม่ดูตัวเอง มา ผมเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้ว ผมก็จะเป็นไทยแล้ว แสนห้าเนี่ย เยอะมากเลยนะ รอ มาว่ะ มาว่ะ เงา <laughs> ใจเอ๋หน้าพอดี เฮ้ย เวียนเหลือยี่สิบวิแล้ว อีกยี่สิบวิแล้ว ผมใกล้ได้แล้ว โอ้ผมได้แล้ว โอ้ โอ้ โอเคคุณตำรวจจับผมได้เลยครับ ผมไม่มีตังค์เอาเลย ไอ้เหี้ยมันไม่สนใจ กูไม่มีตังค์มันไม่สนใจ โอเคเดี๋ยวเราไปเป็นตำรวจกันดีกว่ามา โจรก็มีอยู่หนึ่งสองมีอยู่สามคนเนี่ย โอเค มา ตอนนี้ผมเป็นตำรวจแล้ว ขออนุญาตเป็นสายดีหน่อยละกัน มาเดี๋ยวผมจะไปไล่จับให้หมดเลย รถผมน่าจะสู้ได้นะ คิดว่านะ ตรงนี้มีอยู่หนึ่งหมื่น เอาใครก่อนเดีย เอาไอ้ตัวที่ตังเยอะๆสองหมื่นแปดอะ อ๋อถ้ามันขึ้นบอกแบบนี้มันก็ง่ายดีว่าโจรอยู่ไหนอะ นี่ไง โอ้ยขับไปเหี้ยนี้ด้วย มามามา ขอไอ้คันนี้ก่อนเลย ปอร์เช่เนี่ย ใช่ปะเพราะน่าจะปอร์เช่ เฮ้ยตัน ตัน ตันนะลูกพี่ตัน ตัน มาผมขอจับไปได้สักสองสามคนผมก็พอละ เอา ตันนะผมบอกไปทางนั้นตันนะ ไล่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  เอาติดติด ยังไงครับยังไง โดนนะ โอ้ยเชี่ยรถกู อ๋อตัวนี้นี่หว่ามันไล่ผมเลย มา เออนี่มันมีคนช่วยผมแล้วไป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  ขอสักคนไอ้เชี่ยรถมันจะมาควิกอะไรตรงนี้ เออตามดิจัดโก้ตามหน่อยจัดโก้ โอ้ตรงนู้นแบบโว้สามคันเลย เฮ้ยจับได้แล้ว หนึ่งคันเฮ้ยหนึ่งคนหนึ่งคันอะไรล่ะเหลืออีกคนนึงเฮ้ยเหลืออีกสามคน อยู่ฝั่งนู้น เฮ้ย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 เออนั่นแหละเออสวย สวยสวยสวย เออ โอ้ เก่ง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  อยากขอสักคนว่ะ แม่ง อุ้ย สามแสนเลยเหรอ เฮ้ย ใครวะ สามแสนเลยวะ โอ้โห มันใช้รถ ได้ รถนี้ผมตามทันอยู่แล้ว มาเลยมา สามแสนนี้ผมอยากได้มาก อยากได้มาก อยากได้มาก ผมได้สามแสนนี้ผมก็ดีใจเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่สามแสนนี้ผมขอเลย ขอจริงๆ ขอแบบไม่ได้พูดเล่น เออ ได้แล้ว ผมได้แล้ว ไอ้เหี้ยสามแสนช่ำๆเลย โอ้ย สามแสน โหเยอะมาก มัน มัน มันคงแบบเครื่องอ่ะ ผมอยากรู้มันพิมพ์อะไรเปล่าวะ โอ้ มันไม่พิมพ์ว่ะ โอเคครับคนดู ยังไงก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ ในแมป Driving Empire นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Link Map ไว้ในใต้ล่างคลิปละกันนะครับ วันนี้ผมขอเล่นเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเล่นแมปอะไรกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ